ครับพบกับผมภูรินันท์นะครับจันทุเดชในเพจช่างไฟผู้ซื่อสัตย์ by changmew วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะนำพานะครับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไปรู้จัก กับเครื่องซักผ้านะครับซึ่งผมก็เชื่อแหละว่าหลายๆบ้านตอนนี้ครับจะมีเครื่องซักผ้าอยู่นะครับเพราะยุคสมัยนี้คงไม่มีใครซักมือแล้วนะครับเครื่องซักผ้าก็จะมีฝาบนนะครับ แล้วก็2ถังแล้วก็จะเป็นในส่วนของฝาหน้านะครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้นะครับอุปกรณ์หน้าที่ต่างๆในเครื่องซักผ้านะครับของฝาบนอัตโนมัตินะครับ ตามมาดูกันครับ เริ่มมาที่ผมจะไล่จากส่วนบนไปก่อนนะครับส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแผงโปรแกรมนะครับซึ่งแผงโปรแกรมเนี่ยครับเปรียบเหมือนสมองนะครับที่ใช้ในการสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องซักผ้านั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาดูนะครับย้ายจากด้านหน้านะครับมาดูในส่วนควบด้านหลังนะครับตรงนี้ครับสิ่งที่เราจะเห็นมีอุปกรณ์นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยนะก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับเรียกว่า pressure switch นะครับหรือเปรียบเหมือนกับเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนั่นเองพอเวลาที่น้ำเข้านะครับน้ำเข้าตัวนี้จะสั่งการนะครับให้ น้ำนะครับ ตัดออกนะครับแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการซักดังนั้นพอเวลาที่เราเจอปัญหาอาการที่แบบ น้ำนะครับไหลเข้าตลอดไม่ยอมตัดนะครับตัว pressure นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทำให้เครื่องเสียได้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับทั้ง เข้าจังหวะซักแล้วก็ปั่นแห้งนะครับคือตัว pressure นะครับถัดมานะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ วาล์วนะครับตรงนี้ครับจะเป็นวาล์วน้ำเข้าซึ่งสายยางจะเข้าจากด้านบนตรงนี้นะครับ โดยตรงนี้ครับจะมีนะครับในชุดก็จะมีอยู่2วาล์วนะครับแบ่งเป็นวาล์ว ที่ใช้ในการปรับผ้านุ่มและก็วาล์วตัวที่เข้าทางผงซักฟอกนั่นเองซึ่ง ตัวเนี้ยครับมีผลนะครับต่อน้ำเข้าพอเวลาที่สมมุติว่าเราสั่งเปิดเครื่องเนี่ยมันทำการชั่งน้ำหนักผ้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับจะต้องดึงน้ำเข้า ถ้าสมมุติว่าน้ำไม่เข้านะครับ ตัวนี้มีผลแน่นอนว่า ทำไมน้ำถึงไม่เข้านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวดึงน้ำเข้านั่นเองนะครับมันจะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ2ตัวนี้พอเวลาที่ แผงนะครับสั่งให้น้ำเข้าน้ำเข้าเข้าจนถึงระดับที่ตั้งไว้ครับตัวนี้ก็จะสั่งตัดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ2ตัวนี้จะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของสวิตช์ safety นะครับ ตัวนี้ครับ มันจะเป็นสวิตช์ที่ใช้ในการนะครับเราลองสังเกตดูนะครับจะมีกระเดื่องอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับพอปิดแล้ววงจรจะต่อนะครับพอเปิดปุ๊บวงจรจะจาก ตัวเนี้ยครับมันทำหน้าที่ในการที่จะป้องกันนะครับเราเปิดฝาถังโดย ไม่ได้ผ่านขั้นตอนการพัดนะครับของตัวเครื่องนะครับดังนั้นพอเวลาที่เราเปิดฝากระทันหันเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานทุกภาคส่วนเลยนะครับตรงนี้ โดยนะครับตัวเนี้ยครับสำคัญตรงที่ พอเวลาที่มันเกิด error ขึ้นอย่างเช่น DE เป็นต้นนะครับ ตัวนี้มีผลแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันฟ้องว่าฝาเปิดอยู่นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ เราจะเปิดเข้ามาดูในส่วนของด้านใน ด้านในนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นในส่วนของจานซักนะครับ ตรงนี้คือจานซักนะครับ จานซักเนี่ยจะทำหน้าที่เกลี่ยผ้านะครับ เกลี่ยผ้าภายในถังนะครับ ภายในถัง แล้วเราพอเราถอดจานซักขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของกากบาทยึดถังนะครับ ตรงนี้ครับมีผลแน่นอนนะครับ พอเวลาที่เราใช้งานมานานๆนะครับ เกิดคราบฝังแน่นสะสม หรือว่าตะกันนะครับ เกาะทำให้ตรงนี้ร้าวนะครับ ส่งผลนะครับ ส่งผลให้ตัวเนี้ยครับ ซึ่งมันทำหน้าที่พยุงตัวถังกับแกนอยู่นะครับ ที่ขบกันอยู่ตรงเนี้ย พอเวลาที่มันร้าวหรือว่ามันหักเนี่ย จะทำให้ถังแกว่งได้นะครับ หลายคนนะครับที่เจออาการที่ถังแกว่งนะครับ ก็คิดว่าเป็นโช้คอย่างเดียว ซึ่งไม่ใช่เสมอไปนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากตรงนี้ด้วย ดังนั้นพอเวลาที่เราเจออาการถังแกว่งเนี่ย ก่อนที่เราจะทำการนะครับ ดูเรื่องโช้คนะครับ ให้ดูส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าถังนะครับผุไหมนะครับ กากบาทหักไหม ตรงนี้สำคัญนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ พอเวลาที่เราเขย่าดูนะครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำนะครับ เนี่ยจะได้ยินเสียงน้ำซึ่ง ไม่ใช่น้ำคาถังนะครับ แต่มันจะเป็นในส่วนของน้ำวง balance ซึ่ง จะเป็นตัวที่ทำให้ถังสมดุลนะครับ เวลาเกิดการเวียงนะครับ หรือว่าจะเป็นการปั่นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะครับ ครับกล้องย้ายเข้ามาดูในส่วนของด้านล่างนะครับ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงเนี้ยครับ ก็จะประกอบไปด้วยสายไฟต่างๆ แน่นอนแหละต้องมีสายไฟอยู่แล้วนะครับ ผมจะไล่มาจากตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครได้ดูเรื่องการทำงานของเครื่องคลิปของผมนะครับ ที่เรื่องการทำงานของชุดล่างของตัวเครื่องซักผ้านะครับ ก็จะเห็นเนี่ยประมาณเนี้ยคือแพลตฟอร์มมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ จะไม่หนีไปจากนี้นะครับ อาจจะเพิ่มเติมมาในส่วนแค่เซ็นเซอร์นิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของมอเตอร์ drain นะครับ มอเตอร์ drain ทำหน้าที่อะไรนะครับ มอเตอร์ drain นะครับ เราจะเห็นวาล์วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ มอเตอร์ drain เนี่ยจะทำหน้าที่ในการดึงน้ำ นะครับ ให้ทิ้งไหลออกถ่ายทางท่อนะครับ เราจึงสังเกตว่าเครื่องซักผ้านะครับ ทิ้งน้ำยังไงนะครับ ก็โดยจากมอเตอร์ drain นะครับ โดยมอเตอร์ drain สำคัญตรงที่เราจะเห็นตรงข้อเกี่ยวตรงนี้ใช่ไหมครับ การทำงานของมอเตอร์ drain พอเวลาดึงปุ๊บนะครับ นอกจากน้ำจะทิ้งแล้วจะทำให้ยกคลัตช์นะครับ ยกไอตัวเบรกขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นในจังหวะเดียวกัน ปุ๊บ เพื่อนะครับเพื่อให้ตัวคลัตช์เนี่ยครับสามารถเข้าสู่การปั่นแห้งหรือหมุนถังไปในทางทิศทางเดียวได้นั่นเองนะครับจะทำให้ ผ้าแห้งครับในจังหวะตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคลัตช์นะครับซึ่งคลัตช์เองเนี่ย ตัวนี้นะครับมีผลแน่นอนนะครับทำไมน้ำทิ้งไม่ถ่ายนะครับตัวนี้ครับ พอเวลาไม่ถ่ายน้ำทิ้งนะครับน้ำก็จะคาอยู่ในถังนะครับเพราะตัวนี้ไม่ทำงาน ถัดมานะครับเราจะเห็นในส่วนของคลัตช์ซึ่งคลัตช์ตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ทั้งเป็นตัวซักและก็เหวี่ยงเพื่อปั่นหมาดนะครับ คลัตช์นะครับทีนี้ เห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้สีขาวๆนะครับก็จะเป็น cap นะครับหรือ capacitor หรือคอนเดนเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ อยู่กับตัวมอเตอร์นะครับคือจะเป็นของตัวมอเตอร์นั่นเอง ในส่วนของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เนี่ยครับก็จะสามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับดังที่ผมจะ ลงไว้นะครับให้ ในคลิปนะครับในส่วนของการต่อก็ดีนะครับหรือแม้จะเป็นการทำงานก็ดีนะครับมอเตอร์นะครับมีส่วนสำคัญมากที่จะรับคำสั่งจากแผงวงจรนะครับเพื่อให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับหรือว่าอาจจะหมุนไปทางเดียวเพื่อเข้าสู่จังหวะที่จะปั่นหมาดนะครับตรงนี้ แล้วเราก็จะเห็นนะครับสายพาน ตรงเนี้ยครับ พอเวลาที่เคยมีคำถามหลายๆคำถามนะครับที่มักถามผมว่า สายพาน เครื่องนะครับซักเหมือนไม่มีแรงนะครับหรือปั่นไม่ค่อยแห้งนะครับ เนี่ยครับให้เราดูที่ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยคือหย่อนแน่นอนเห็นไหมครับ บีบก็จะเข้าหากันแล้วแต่นี่คือหย่อนแน่นอนสายพานนะครับมีผลพอเวลาที่เราซัก รู้สึกว่าแรงมันตกลงนะแล้วก็เป็นในส่วนของปั่นหมาดนะครับไม่แห้ง สายพานจะทำหน้าที่นะครับเชื่อมต่อนะครับระหว่างตัวมอเตอร์นะครับและคลัตช์นะครับ ทำงานสัมพันธ์กันนะครับดังนั้นในส่วนของชุดล่างเนี่ยก็จะทำงานสัมพันธ์กันหมด โอเค โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ หน้าที่นะครับแล้วก็การทำงานของเครื่องซักผ้านะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าตรงเนี้ยครับคลิปนี้ครับจะทำให้หลายๆคนนะครับเข้าใจถึงการทำงานของเครื่องซักผ้ามากขึ้นเพราะว่าผมก็เข้าใจแหละว่าคงไม่มีใครนะครับที่จะอยู่ดีจะไปแกะดูอะไรดูตรงนี้นะครับผมก็ทำในส่วนตรงนี้ให้เพื่อที่เราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมและรับฟังสวัสดีครับ